ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Line Pay อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชา VIP กันนั่นเองนะคะ ก็วันนี้มีทั้งงบ ทั้งเป็นบัตรกาชา VIP นะคะ แล้วก็เป็นแคชกันนั่นเองนะคะ อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็น กันนั่นแหละ แต่แบบว่า คือ 900 แคนนะคะ วันนี้ ซึ่งจะใช้หมดไหมนั้นคืออีกเรื่องนึงนะคะ โอเค เรามาดูกาชากันก่อนเลยนะคะ กาชานะคะ เป็นกาชาคริสต์มาสนั่นเอง VPP นี้สวยนะ คริสต์มาสสวยที่ไม่เป็นสีแดง ถือว่าโอเคอยู่ มาค่ะ เรามาซื้อรถกันแบบ ปัวปังอลังการก่อนนะคะ มาเลย อุ้ย ตกใจเลยเหรอ ว้าว อู้ ได้ อ๋อ คือ โอ้ย ตกใจมากเลย ได้นะคะ โอ้ ตกใจเหมือนกันได้ มาถึงก็ได้5ดาวเลยนะคะ มา วันนี้อาจจะเลิกงามยามดีกันแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ เราไปต่อกันที่ ไปต่อกันที่บัตรกาชากันก่อนเนาะ บัตรกาชาไปเลย นี่ได้รับมาอีกแล้วนะคะ ไปค่ะ เลือกกาชา นี่เลย ดูซิจะได้อะไร เอ้ย ตกใจอีกแล้ว เอ้ย วันนี้ตกใจบ่อย โอ้โห ทุกคน คือว่า ได้อีกแล้ว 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 ยิ้ม ยิ้มบ่อยๆ ยิ้ม ยิ้มตาปิดบ่อยๆ <laughs> โอเค ได้อีกแล้วว่ะ ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้นะเนี่ย โอ้ ตายแล้ว <laughs> รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกดีใจมากๆเลยจ้ะคุณ มา ต่อกัน นี่ ต่อกันเลย ไหน ไหนดูซิจะได้อะไร ไม่ตกกระจายนะ กดข้ามนะ โอ้ ได้ทรงผมนะคะ โอเค ตอนนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีกี่ใบนะคะ แต่ก็รวมจากที่เติมแล้วก็ได้จาก แพ็คมาด้วยนี่ก็น่าจะประมาณ 10 กว่าใบ 20 ใบประมาณนั้นนะคะ มาต่อกันเลย มาต่อกัน จึง ไหนดูซิได้อะไร กดข้ามนะคะ ไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้นเรากดข้ามนะคะ มาค่ะ ต่อ ไหนดูซิได้อะไร กดข้าม โอเค ได้เมคอัพ โอ้แต่ก็คือได้ตาเราก็ถือว่าดีใจแล้วนะ คือแบบ ได้ตาเลยนะ อะไรอย่างนี้ มา อุ๊ยเซบาสเตียนตกใจ เซบาสเตียนตกใจแหละ อู้ได้ของไม่ซ้ำด้วยนะคะโหดีใจมากเลย ว้าว ไปต่อค่ะ เรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องไม่ต้องเสียแคสเพิ่มก็ได้นะคะ เรารับผงเวทมนต์กันก่อนนะคะ รับปากกันก่อน นี่เลือกกระเช้าเวทมนต์ ไป อุ้ยเซบาสเตียนตกใจ ว้าว ได้เมคอัพ ไหนดูซิเราได้อะไรกันมาบ้างแล้วนะคะ <coughs> ตอนนี้อยากได้ผม เพราะผมแบบ so cute มากกับผมแบบน่ารักมาก อยากได้ผมมากๆเลยนะคะ มา โอเคนะคะ มาเลย ต่อกัน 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 ดูซิเราจะได้ของดีๆ อะไรเยอะไหม ชุบ ชูตุรุดนา อันนี้ได้ของตกแต่งนะคะ โอเค ต่อไปเรา มันเสียเวลาที่ต้องมานั่งรับเหรียญนี่แหละ มาต่อ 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 ไหนดูซิ อุ๊ย ตกใจอีกแล้ว อุ๊ย ได้อีกแล้ว น่ายิ้ม ประเด็น ตาแบบน่าตกใจแบบตกใจ ได้อีกแล้วนะคะ แบบ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ โอ๊ย พอเราไม่กดละ <laughs> ไม่กดแล้ว ไม่กดแล้ว ได้ไหม ไม่กดแล้ว ไม่ได้โน <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่กดแล้วเนอะ ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอ๊ย ดีใจอ่ะ คือแบบ ได้เยอะมาก ได้เยอะแบบ อุ้ย นี่แค่บาทอย่างเดียวนะเนี่ย นี่ถ้าเกิดได้แบบของแบบ จะบอกว่าไงเดียถ้าเกิดได้ของแบบ super epic อันหนึ่งนี้คือแบบดวงดีเกินไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ รับผมก่อน เคมาเหลืออีกสัก10ใบน่าจะได้นะคะ มาเลย ไม่ตกใจกดข้ามค่ะ ได้ ของตกแต่งสวนมาแล้วเรียบร้อย <coughs> ไหนดูซิได้อะไรบ้าง อันนี้ได้รับเหรียญตาแล้วนะคะ นี่ขอบคุณจากกระชา VIP กับไอบัตรที่ซื้อบัตรนะคะ โอ้ยวันนี้ดวงดีจัง รู้สึกดวงดีมากๆเลย <laughs> รู้สึกแบบดวงดีดวงดีนะคะ ได้ของตกแต่งอีกแล้วนะคะ โอเคเรามากดต่อกันเรื่อยๆเลย ไหนดูซิจะได้อะไร ไม่ตกใจ โอเค กดข้ามนะคะ ได้รองเท้า ไหนดูซิเหลือกี่ใบ เหลืออีกใบเดียวนะคะ มา เรามาใช้บัตรกันเลย โอ้ย เราได้ของแล้วอะเราดีใจ อันนี้ไม่ตกใจ โอเค กดข้าม โอเค เดี๋ยวเรามารับ พวกนี้ให้หมดก่อนเนาะ แล้วก็รับตู้แห่งความลับด้วยนะคะ คือได้ผมมาแล้วอะคือได้ชุด ได้อะไรมาแล้ว ก็คือแบบพอแล้วไหม อะไรอย่างงี้ เราเล่นนะคะ ไป ต่อกัน กดตู้เสื้อผ้าทำไม กดทำไม อู้ มีให้รีไซเคิลด้วย เดี๋ยวเรารีไซเคิลก่อนนะ อู้ ไป เดี๋ยวเราไปที่ กาชากันก่อนนะคะ มากาชา โอเค ไปเลย เราจะมากดกันกี่รอบดี เราจะกด ตอนนี้เราได้10รอบแล้วใช่ไหม 20รอบ 20รอบจะได้ อะไรนะ <laughs> 20รอบเราจะได้สีนะคะ แล้วก็30รอบเราจะได้ของตอนนี้ที่เราอยากได้ก็คืออันนี้ก็อยากได้ แต่ก็คือได้ของดีมาเกือบหมดแล้วนะ อะไรอย่างนี้ ก็คือได้ผมได้อะไรมา ถือว่าโชคดีอยู่นะคะ เฮ้ย ตาสวยอยู่ ตาสวยอยู่ super epic ใหญ่อยู่นะคะ ไป เรามา จัดการกันเลย 1 2 3 จืดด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 ได้อะไร ได้อะไร ถ้าเกิดเซบาสเตียนไม่ตกใจนี่คือร้องไห้นะ บอกไว้ก่อน <laughs> ได้สีแบบย้อมเดียวนะคะ 1 ได้ตา ว้าว ไหนดูสิ อู้ ได้ของตกแต่งสวนนะคะ แล้วก็ รับรู้ถึงความเกลือนิดหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ต่อรอบที่ 30 น่าจะใช่ เซบาสเตียน ขอของดีๆหน่อย ขอของดีๆหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ตกใจทำไม ว้าว ไหนดูสิ ได้ตา ได้ตาอีกแล้ว อุ้ย ขอกดอีกรอบหนึ่งละกันเนาะ เผื่อ super epic จะออกนะคะ แต่ก็ในใจก็คงคิดว่า คงไม่ได้อี super epic หรอก แต่ตอนนี้คือแบบอยากได้ของสวนนะคะ เพราะว่าเราจะได้เอาสวนมาตกแต่งกันนั่นเองนะคะ ต่อ ได้ชุดซ้ำ ได้ปาก ว้าว ไอ้เกลือ ทำไมเกลือ เดี๋ยวพอได้ของดีมาปุ๊บก็คือเกลือให้อย่างนี้เลยเหรอ เสียใจอ่ะ อยากได้สวนอ่ะ ของสวนได้มาแค่ไม่กี่อย่างเองอะ ยังไม่ได้พื้นหลังกับของตกแต่งสวนเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองกดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนสุดท้ายที่พี่มาเติมแบบนี้แล้วนะ เพราะว่า รู้สึกว่าเกมมันเริ่มไม่มีอะไรขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ต้องรอดูปีหน้าหรือเดือนหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ว้าว ได้ของซ้ำ สุดยอดไปเลย อุ้ย ได้ของตกแต่งสวนเพิ่มแล้ว ไอ้ โอ้โห ได้ตาซ้ำว่ะ สุดยอดไปเลย ตึม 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 จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว แคสเนี่ยจะหมดแล้ว จึ๊บ จึม จึม ไหนดูซิ อุ้ย ได้ผมซ้ำ <laughs> ได้ผมซ้ำ ได้ตาซ้ำนะคะ ทุกคน น่าจะรอบสุดท้ายละ โอเค รอบสุดท้ายแล้วนะ จู ไม่คิดจะให้ super epic กันสักหน่อยเหรอ ไม่น่าจะให้อะ ดูจากสภาพแล้วอะ เศร้ามาก โอ้ย ไม่ให้จริงด้วยอะ เอ้ย ได้อันนี้แล้ว แสดงว่าได้ตอนนี้ได้ออร่าครบแล้วนะคะ ว้าว รอบส่งท้าย ว้าว โอ้ย ไม่ให้สวนจริงๆหรอ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เราถือว่าเราพอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันก่อนดีกว่านะคะ โห โห ของรีไซเคิลเยอะมาก ดูทุกคนความรีไซเคิล ว้าว โอเค ได้ครั้งได้ผมมา2อัน อุ้ยน้องกวาง อุ้ยงานดี อุ้ยงานดี อันนี้หรืออันนี้ดี ชุดนี้น่ารักกว่า อุ้ยงานดีอ่ะ เอ้ยคืองานดี อุ้ยใส่เขากวางก็สวย เขากวางหรืออันนี้ดีกว่า เขากวางหรือโบดีกว่า อันนี้น่าจะเหมาะกับโบมากกว่า บันทึก อุ้ยน่ารัก น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาไขตู้แห่งความลับกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> น่ารัก โอ้ตาก็สวย ตาก็คือสวยอ่ะ ตาคือสวยมาก น่ารักแบบน่ารัก น่ารักแบบน่ารักเลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดสวนกันก่อนดีกว่าเนาะ ถึงสวนมันจะแบบได้ของซ้ำเยอะก็เถอะนะ แต่ก็จัดได้อยู่นะคะ เอ้ย เดี๋ยวไม่ให้จะรี จะจัดสวนนะคะ จะจัดสวน จะจัดสวน จัดสวน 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 นี่ ว้าว สวยอยู่นะ สวยอยู่เด้อ เปลี่ยนบ้านไหม เปลี่ยนบ้านให้เข้ากับธีม เอาบ้านอันไหนดีอ่ะ มันไม่มีบ้านไหนที่เข้าเลย เดี๋ยวเอาบ้านนี้แหละ แล้วก็ พื้นหลังบ้าน ขาวไปไม่โอเคเลย มันขาวอ่ะ มันมองไม่เห็นเอฟเฟกต์หิมะ นี่ก็ขาวไป อันไหนดีอ่ะ ไม่ดีหน่อย ตอนนี้คือแบบไม่ได้ของแต่งบ้านเลย เศร้ามาก ไม่ได้ของแต่งบ้านเลย คือเศร้า คือเศร้าแบบเศร้าเวอร์ นะคะ เอาแบบนี้ไปก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเราไม่มีบ้าน ให้นะคะ เศร้ามาก โอเคบันทึกนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมสวนของพี่บ้างนะคะ เพราะว่า <laughs> ของสวนไม่ได้เลย แต่ก็ได้ของดีเยอะอยู่นะคะ สำหรับ ครั้งนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาไขตู้แห่งความลับกันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ยังไงขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ